กลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตหมู่ที่1ตำบลลิพังนะครับก็มีการดำเนินงานโดยการตามขั้นตอนแต่ปกติสากลนะครับก็คือการประชุมของคณะกรรมการ ที่มีขึ้นอย่างน้อย ปีละไม่น้อยว่า1ครั้ง แต่ถ้าเกิดมีการเร่งด่วนหรือมีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหากับคณะกรรมการก็นัดชุมนอกรอบ ตาม ปกตินะครับแล้วก็กฎระเบียบ ของคณะกรรมการก็เป็นกฎระเบียบที่ตั้งขึ้นมาโดย แต่ของคณะกรรมการมีมติเห็นชอบรวมกันของสมาชิก ทั้งหมดนะครับ และก็สามกระดานสวัสดิการนะครับ สวัสดิการนี่มองถึงการดูแลในชุมชน ตามลำดับ จากเด็กเกิดจนตายนะครับการเด็กเกิดการ ไอเบียส่งเกาะสนับสนุนไปประมาณ300 บาท ผู้สูงอายุ70 ปีขึ้นไปก็ได้รับเบียร์ส่งเกาะนี้300เหมือนกันแต่ผู้ติดเสียชีวิตนะครับเราก็ตอนนี้7,000นะครับมีการบำรุงด้านชาติหน้าที่ในพื้นที่เน้นไปด้านมัธยิดเรื่องกิจกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ เรื่องภัยพิบัติการนี้ก็เป็นตามที่ช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับไม่ได้มากมายแต่ว่าเพื่อ บรรเทานะครับการตามดุลพินิจของคณะกรรมการคงจะอยู่ที่ไม่เกิน500หรอกแล้วก็อีกผู้ด้อยโอกาสนะครับก็อยู่ตามดุลพินิจของคณะกรรมการหรือตะกัด เรือ ต่างคณะกรรมการก็ได้พิจารณาตามที่ประชุมนะครับ สมาชิก การประชุมสามัญประจำปีนะครับจะมีสมาชิกเข้ามาประมาณไม่น้อยว่า 80% นะครับรอทุกปีที่มีการบรรพ้นจะมีของจำรวยแล้วก็มีของขวัญแต่ว่ามีให้สมาชิกได้รับบานไปได้ทุกคนนะครับ และกรรมการนะครับก็มี การอบรมเพื่อเพิ่มทักษะในการทำงานไม่ว่าจะเป็นการบัญชี เกี่ยวกับ การดำเนินงานของกลุ่มนะครับให้เป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับและถูกต้องนะครับและก็ส่วนสุดท้ายก็คงจะนั้นเป็นกิจกรรมสาธารณะนะครับที่ทางกลุ่มจะมีการดูแล ทั้งในระดับตำบลและก็ช่วยเหลือภาคีรอบข้างใน หมู่บ้านและก็ระดับตำบลนะครับครับผม